น้องปีใหม่ได้เจอน้องเรเน่ ลูกสาวศรีริต้า-กรณ์เป็นภาพที่น่ารักสร้างรอยยิ้มให้กับพี่ๆเป็นอย่างมาก เป็นทายาทคนบันเทิงที่น่าจับตามองมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวของนางเอกสาวแอฟ ทักษอร ที่ต้องบอกเลยค่ะว่ายิ่งโตยิ่งสวยน่ารักมากๆ แถมมากความสามารถอีกด้วย ไม่ว่าจะร้องเพลงเต้นหรือว่าด้านการแสดง หากจะเดินตามรอยแม่แอฟนั้นเข้าวงการบันเทิง ก็คงจะบอกได้เลยค่ะว่าสบายมากๆล่าสุดน้องปีใหม่ได้เกี่ยวก้อยคุณแม่ไปร่วมชมนิทรรศการภาพถ่าย และในงานดังกล่าวนั้นก็มีคนดังจากหลากหลายวงการมาร่วมชมด้วย และหนึ่งในนั้นก็คือนางเอกสาวริต้าศรีริต้าที่มาพร้อมกับสามีกรณรงค์เดชพร้อมด้วยลูกชายและลูกสาว ซึ่งงานนี้นอกจากผู้ใหญ่จะได้มาพบปะพูดคุยกันแล้วนั้น ทางด้านเด็กๆก็ได้จอยร่วมสร้างสีสันสร้างรอยยิ้มด้วยเช่นเดียวกันค่ะและภาพที่สร้างรอยยิ้มคูณสองนั้นก็คือ น้องปีใหม่ได้เจอได้อุ้ม น้องเรเน่ ลูกสาวของศรีริต้า-กรณ์เป็นภาพที่น่ารักสดใสมากๆ พี่สาวอย่างน้องปีใหม่อบอุ่นและละมุนสุดๆ น่ารักละมุนเสมอเลยค่ะน้องปีใหม่เมื่อได้อยู่กับน้องๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ